สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวจังหวัดโพธิสัตว์หรือจังหวัดโพสัตว์ซึ่งเป็นหนึ่งใน 25 จังหวัดของประเทศกัมพูชา จังหวัดโพสัตว์นี่นะครับดูติดกับชายแดนประเทศไทย และอีกด้านหนึ่งของจังหวัดก็ติดกับโตนเลสาบ ติดกับพัตตะบอง ติดกับกำปงชนัง เพราะฉะนั้นจึงเป็นจังหวัดที่มีปลาชุกชุม อันนี้ก็กลางเมืองเลยนะครับ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโพสัตว์แม่น้ำโพสัตว์นี่ก็เกิดจากเทือกเขาบรรทัดชายแดนประเทศไทย แล้วก็ไหลไปลงโตนเลสาบหรือทะเลสาบกัมพูชานะครับ ก็แม่น้ำที่ไหลผ่านกลางเมืองโพสัตว์นี่คือสตรึงโพสัตว์สตรึงก็แปลว่าแม่น้ำล่ะครับ ทางด้านซ้ายนี่ก็เป็นศาลาว่าการเมืองโพสัตว์ส่วนทางด้านขวาก็จะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งอยู่กลางแม่น้ำเรียกว่าเกาะสำเภามาสครับตั้งอยู่ตรงกลางแม่น้ำโพสัตว์เลยครับ นี่ก็เป็นผังเมืองที่วางไว้ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสปกครองทางด้านขวานี่แหละครับสำเภามาสไอแลนด์เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดสดโพสัตว์นะครับ ที่เนื่องจากว่าโพสัตว์เนี่ยอยู่ติดกับโตเลสาบ ก็จึงมีหอยปูปลาเยอะแยะมากมาย แล้วก่อนที่จะไปถึงตลาดปลานะครับ แวะซื้อส้มก่อนล่ะครับ ส้มโพสัตว์หรือส้มเช้งครับ
แบบนี้กิโลละ6,000นะ ลองถามเขาอีกทีที่ถามให้แน่ใจ
គីឡូ ម៉ានទេអូយ1គីឡូម៉ាន
អានេះទិញក្លូនហ្នឹង 16000
អើគីឡូម៉ាន
អានេះមកក្លូន45000នេះក្លូន40000មកក្លូនណា
อ๋อจะลองให้ลองชิมนะอ่ะ
ថៃហ៎
ครับ
ไทย
ចឹងអូចាំបាន
อาชาตรีชิมด้วย
60បានតែគាត់ដឹង
อร่อยนะ อร่อยอร่อย เอามา1 กิโลเดี๋ยวก่อนซื้อขากลับดีกว่ารถจอดอยู่นี่
เกี่ยวมา
นะ
45ลูกนี่ก็40,000เรียลครับ
45 ลูก
ใช่
เขาขายเป็นกิโลหรือขายเป็นลูก
เป็นลูกครับ
อ๋อเป็นลูก
ตีนะ ขาด
เอาเป็นลูกดีกว่าใช่ไหม เอามา40,000
ยกมือเลย
ได้ซื้อส้มแล้วแหมลงมาก็ซื้อส้มเลยเพราะว่า นี่เราชตรีลองถามว่าส้มนี่มันปลูกที่ไหนซื้อมาจากไหนหรือนำมาจากไหน
ที่ทำอะไรเลยนะ อ๋อคุณอยู่โปสัตเลยครับ
อ๋อมันเป็นส้มที่ปลูกที่โพธิ์สัตว์
อันนี้คือ ส้มโพสัตว์ครับ
อ๋ออันนี้ คือส้มโพธิ์สัตว์เลยโอ้จ้ะจ้ะถึงว่าอร่อยนะอร่อย อนุปอก เวลากินก็คือปอกแบบนี้
ปอเมียนนี่
ส้มโพสัตว์
ទេ8អត់ខ្លាញ់ទេខែនេះវាចង់អស់ពីតកាយ
คือช่วยแปลหน่อย
ตอนนี้ อยากจะใกล้หมดแล้วครับ น้ำส้มนี่อยากจะใกล้หมดแล้ว หมด
อ๋อมันหมดฤดูมันแล้วโอเค หนูก็มาแบ่งให้กินอีก อ๋อต้องปอกแบบนี้แล้วกินแล้วเวลากินก็ต้องกินอย่างนี้เลยนะไหนลองวิธีกินที่ดูคือกัดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
กัดอย่างนี้เลยกัดอย่างนี้เลยอ๋อปอก
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ลองมั่ง นี่ เอออร่อยจริงๆว่ะ
ครับ
ไม่หวานนะอร่อยนะ โอ้ยใจได้เลย
45 ลูก
45 ลูก 45,000 ก็คือลูกละพัน
ครับ
ลูกพันหนึ่ง
ก็8 บาท
1,000ก็8 บาทลูกละ8 บาทเองอ่ะ
ពីមុនវាមានច្រើន
อืม
ឥឡូវវាអត់ចង់
อ่ะ
បងគីឡូ1ឡូតែនេះ
โอ้ 45,000คือคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 40,000ก็48 32 300 บาท
300 บาท
ครับ300 กว่าบาทโอ้ตายละ หิ้วหลังโก่งเลย
អូនមកហ្នឹងមកតាមផ្លូវ
แม้จอดปุ๊บก็ได้ซื้อปลาซื้อส้มเลยพี่ก็ไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนั้นนะซื้อสัก40,000เลยโอ้ไปขนข้ามไปไงเนี่ยชาตรีคุณก็ไปแบ่งกับพี่กินไม่หมดอ่ะ ซื้อไปขายต่อแล้วกัน
ส้มเช้งโพธิ์สัตว์นี่ก็รสชาติหวานดีนะครับ
โอ้เดินเข้ามาในตลาดโพธิ์สัตว์นะครับ นี่เจอขนมปังแบบ ฝรั่งเศส ก็มีขายทุกที่เข้ามาเจอตลาดเสื้อผ้าเลย นี่ แม่ค้านั่งกันแบบละออละออทั้งนั้นเลยละออละออสะอาดสะอาดหมดเลยนะเนี่ย
ละออสะอาดก็แปลว่าสวยแปลว่าใหม่ละครับสวยงามเจอสาวกัมพูชาก็พูดไปเลยครับละออละออสะอาดสะอาดครับ
โอ้เนี่ย เตยชโด เนี่ยเตยม้าใช่ไหม ที่เราซื้อมาแล้ว
ข้าว
<laughs> จับตลาดโพธิ์สัตว์ก็สะอาดสะอ้าน เป็นสัตว์เป็นส่วนแล้วที่น่าแปลกใจก็คือในตลาดสดเนี่ยเขาก็จะมีนี่ทองคำถ้าเห็นตู้ทองแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทองปลอมนะครับทองจริงใช่ไหมชตรี
ครับ
ก็วางขายกันในตลาดสดเลยนะไม่ต้องกลัวโจร <laughs> นี่คุณดู ใช่ไหม ทองของ เนี่ยทองเลยทอง มีไพลินด้วย
ทองของไทยเนี่ยนะครับเป็นทอง 22K มีเนื้อทอง 96.5% ส่วนทองของกัมพูชาเป็นทอง 18K เนื้อทอง 75% จะเหมือนทองของเวียดนาม แล้วซื้อขายกันเป็นตำลึงแล้วก็หรือเป็นจี้นะครับ 10 จี้เท่ากับ 1 ตำลึงครับ
โอเคครับ ก็ไม่กล้าถามราคาละครับ แต่รูปแบบสวยๆ
ខ្ញុំចាំឲ្យថតដបង
1 ตำลึงเนี่ยเท่ากับน้ำหนัก 37.5 กรัม ส่วน 1 บาท น้ำหนักเท่ากับ 15.244 กรัม 10 จี้เท่ากับ 1 ตำลึง เพราะฉะนั้น 1 จี้เท่ากับ 3.75 กรัมครับ หรือประมาณ 1 สลึง 1 จี้ก็เท่ากับ 1 สลึงไทยนะครับ เนื่องจากว่าเนื้อทองเนี่ยน้อยกว่า เพราะฉะนั้น 1 จี้จึงถูกกว่า 1 สลึงของไทย
ใช่ไหมชาตรี ที่ของจริงนะครับ ไม่ใช่ของปลอม อ๋อ โอเคครับขอบคุณ
ครับ
นี่พี่อยากถาม เขาขายกันเป็นบาทน้ำหนักยังไง เขาขายยังไงชาตรีเข้าใจคำว่า
เป็นหนักครับ
ขายเป็นน้ำหนักเหรอ
น้ำหนัก
อ่ะสมมติเรายังถามราคาลองถามเป็นความรู้นะอย่างเงี้ยอย่างสร้อยข้อมือเส้นเนี้ยราคาเท่าไหร่เนี่ยแต่เบานะ เนี่ยอย่างสั้นราคาเนี่ยราคาเท่าไหร่
ទឹក5បង
1 จี้เนี่ยเท่ากับ 305,000 เรียว เพราะฉะนั้นก็ประมาณ 3,800 บาทครับ
1ជី305,000
1 จี ขายเป็นจีจี
ใช่เป็นหนักครับ
น้ำหนักเป็นจี
ครับ
305,000คือ 305,000คือเท่าไหร่
ประมาณ 3,000 บาท
3,000 กว่าบาทโอ้ โอ้ โอเคโอเคเอาคุณถามดูนะเป็นความรู้ ขอบคุณ
คือร้านทองเนี่ยแผงร้านทองก็วางขายกันในตลาดสดตลาดเสื้อผ้าเนี่ยวางเป็นตู้ๆอย่างนี้ปนกันเป็นแถวยาวเหยียดไปเลยครับทองทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้เป็นทองรูปพรรณเกือบทั้งนั้นเลยครับเข้ามาในตลาดเนี้ย
บริการมา
แบบสวยๆเยอะเลย อ๋ออันนี้มีโชว์เงินไทยด้วยนะครับโชว์เงินไทยด้วย
บาทนะ บาท
อ๋อ ขอบคุณครับ เลยมาซุมซื้อทองกันครับ หอยดองอันนี้มันเป็นหอยทะเลใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไม่ใช่หอยจากทะเลสาบ
ทะเลสาบมาบานที
อ๋อเหรอเป็นหอยจากทะเลสาบ เป็นหอยดองนะดองใส่พริก เป็นหอยดองเล็กๆเนี่ย โอ้โหกลิ่นพริกแบบฉุนมากเลย เป็นหอยสดๆมาดองเกลือกับพริกนะ เนี่ย ก็เดินเข้าไปดูข้างใน โอ้อันนี้มี ปูทะเล อันนี้ก็คงมาจากไกลๆอันนี้อาหารทะเลไม่ใช่มาจากทะเลสาบของมาเดินเข้าไปดูปลาจากทะเลสาบดีกว่า โอ้ที่นี่ก็มีขายเยอะมากเลยนะครับ พวกเนื้อปลาห้อย เนี่ย อันนี้เนื้อปลา โอ้เนื้อปลาชะโดเนื้อปลาชะโดเนี่ยเขาก็แล่ตาก เนี่ยมันจะเป็นปลาแดดเดียว หอม เตยชะโดใช่ไหม เนี่ยเตยชะโดตาก แหมเห็นแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ซื้ออีก <laughs> คือเตยชะโดที่เนี่ยตัวใหญ่มากเลยเนี่ยใหญ่มากโอ้ ใหญ่มากๆนี่เตยชะโด ปลาจากทะเลสาบ นี่ไงเตยตัว เตยตัว มันมีสีแดงกับสีขาวเขาบอกว่าถ้าสีแดงๆเนี่ยก็คือหวานใส่น้ำตาล ถ้าสีขาวเนี่ย เค็มออกมาเค็ม นะครับออกกุลครับ เนื้ออันนี้เนื้อวัวโอเคครับออกุลออกุล โอ้ โหปลาเยอะจริงๆนี่ เห็นไหม ที่ตลาดโพธิ์สัตว์เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดอยู่ใกล้ทะเลสาบเห็นไหมปลาเค็มอันนี้ซื้อมาแล้ว อันนี้คือ ปลาเหมือนกันใส่พริก ปลาสลิดโอ้ เยอะมาก อันนี้เตยตัวปลาช่อนเล็กๆครับ โอเค นี่ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อน ครับ ขอบคุณ เนื้อวัวเนื้อหมู โอ้ปลาเนื้ออ่อนนะ อันนี้ปลาเนื้ออ่อน ที่ซื้อมาไม่ใช่แบบนี้ กิโลเท่าไหร่ครับปลาเนื้ออ่อนแดดเดียวเนี่ย
1គីឡូមកនៅណាចាបាទ20000
กิโลละ40,000 1 กิโล 40,000 เนาะ4 8 32 300 กว่าบาท ชาตรีเหลือตังค์ถึง40,000ไหม
แจก
<laughs> ถึงไหมล่ะ
ถึงครับ
อ่ะเอามา1 กิโล เอาปลาเนื้ออ่อนเห็นแล้วแบบโอ้
យកមកគីឡូអត់ ចុះទេសាច់ហ្មងតែណាលក់សាច់អត់ចុះ
40,000 อ๋อ40,000ก็สี่
អឺមើល បើគេ
สี่แปด 32 กิโลละ 320 บาท
ចូល ព័ត៌មានគេថា ថ្លៃ មើល
นี่
ហើយចង់ព័ត៌មានណា
ចាដឹងតាត្រីហ្នឹងវាអត់ថ្លៃទេហ្នឹងគេហៅត្រីកេះអត់ថ្លៃទេបើតអោតតាមួយ
អត់អមើល
กิโลหนึ่งเยอะไหมเนี่ยลองดูสิ อันนี้ล่ะอันนี้ปลาอะไรเหมือนกันไหม อันนี้เหมือนกันไหม ทำไมมันสีดำๆอ่ะอันนี้มันทำไมมันสีดำ
នេះតអោត
ไม่เหมือนไม่ขาวกันพี่ไหนแต่เอาไหนใส่แก่
อ๋อราคาไม่เท่ากันอันนี้แพงกว่าหรือ
ราคา ขาวกันแต่ว่าชื่อเขาไม่เท่ากัน
อ๋อไม่เหมือนกัน
ใช่
อ๋อลองอ่อนว่ามันรสชาติมันเป็น ไตรกระอาว เท่าไหร่นะ
45,000
โอ้ย45,000เอาแค่40,000พอนี่มันเท่าไหร่มีตังพอไหม45,000ก็คือประมาณ
380
300อ่ะ300นะ45,000ว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ <laughs> ว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ แต่มัน
ไปขาย
ซื้อไปขายไม่ใช่ซื้อไปขายนี่ เตยตัว
យកណាយក នោះហើយនេះ នេះ1គីឡូហ្មង
เออ เออ
នេះហើយនោះដូចគ្នាដែរ អានេះ គេចម្រាស់គេ
โอเค อ่ะเดินไปดูต่อนะครับ ตลาดปลาที่โพธิ์สัตว์
វិញទេ
เหมือนกันเลยนะอันนี้ก็จะเป็นปลาตัวใหญ่ๆ
នេះ ពីរដង ហើយ
แล้วก็ที่เห็นแตกต่างก็คือ
បានខ្ញុំទេទៅពីរដង ខ្ញុំបាន ធ្វើ10គីឡូហើយវែងអត់លើកទូរស័ព្ទ
อันนี้ก็คือ เตยหลด เตยอะไร
ចង់ជួយដែរ
เรา
ណាទុយ 44 មើលទៅខែមើល
เตยชิโร่ เตยชิโร่นี่ปลาเนื้ออ่อนมันเยอะมากเลยนะ
នេះទៅអោន
เตยกระอ้าว
អើ
เนี่ย
លួយអត់បានទេមក
นี่อยู่ใน นี่ ปลาเนื้ออ่อนเยอะจริงๆเลย
អានេះត្រី កេះ
โอ้ไม่ใช่คนละอย่างนะเตยเกต
អានេះកេះ
อันนี้เตยกระอ้าวคนละอย่าง
អានេះឆ្លាំង
อ๋อโอ้นั่นปลากดนะ
ខ្លាំង
คือปลาเนี่ยมันเยอะมากเขาบอกว่ามันมีถึง300กว่าชนิดในทะเลสาบ
មក
จำชื่อไม่ได้อันนี้เตยหมอเตยด็อกเตอร์
ក្រាច់
ฮะ
ក្រាញ់
เตยกรัน คนไทยเรียก เตยด็อกเตอร์
អើទៅថាវា
<laughs> ไตรด็อกเตอร์ <laughs> คือปลาหมอ <laughs> เออ ออกุลออกุล ไป นี่ครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นพวกเผือกต้มมันต้ม นะเดินไปดูตรงนู้นอีกโอ้โหตลาดใหญ่มากไปจนถึงวัดเลยมั้งเนี่ย อันนี้คืออาหารสุดอร่อยเลยนกกระจาบทอดเนี่ย นกกระจาบทอดอร่อยมากแล้วก็อันนี้นกอะไรเอ่ย อันนี้นกอะไรเอ่ย
มันมาไหน
ចា
มันมา
មួយម៉ានបង
អានេះមួយម៉ានផន
ហ្នឹង
នឹក4500
4,500
4,500 ต้องถามคนกินชาตรีชอบกินไหม
ตีลองดูได้
ไม่ใช่ คือมันมีทั้งนกใหญ่นกเล็กไง
ก็อร่อยครับ
อร่อยอยู่แล้ว ซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ 4,500 อ่ะ
นั่นตัว500อ่ะ
ទិញបន្លែ
จ้าตัวนี้มัน
អានេះ16,000
อันนี้10 อัน6,000
แล้วแต่ชาตรีอยากกินอะไรก็หยิบไป ไปกินอาหารเช้าวันนี้เดี๋ยวไปกินที่ร้านอ่ะ ก็ คุณเลือกเลย
จะนี่ที่กี่ใจ
អាហ្នឹងគេហៅទឹកផលអាហ្នឹង 108,000
นะ
ฮะ
108,000
108,000
ចា
พี่เอาอะไรอ่ะเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยชาตรีเลือกเอาไปเลย
เอาเลย10 อัน เรื่องตับเลย
แล้วนี่เนี่ย
อันนั้นหนึ่งอันสิ
อันนี้อัน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะได้กินหลายๆอย่าง
อยู่ในตับ
อันนี้
อันนี้មួយទៀត อันนี้มันមួយมัน
อันนี้สองอัน
ยังปีมั้งเอาสอง
ดูสิเอานกเล็กๆนกกระจาบนะ นกกระจาบนกกระจิบนกกระจาบ
ขายตายแล้วเอามาขายอ่ะ
ตัวเล็กๆ อันนี้นกอะไรเนี่ยคือมันไม่มีขนดูไม่ออกอันนี้เอาไปอีกตัวหนึ่งเอาไปอีกตัวหนึ่ง เอาไปอีกตัวหนึ่ง
យកម៉ាន
យកណា
ម៉ានមកបងម៉ានទឹក
เอาไอ้เบียร์
เอาอีกตัวหนึ่งเอานี่อีกสองตัว
ยกปีอ่ะ
เขาขายเป็นตัวตัว
មកហើយ
เนี่ยเขาขายเป็นตัวตัว
ហើយ
แล้วอันนี้นกตัวใหญ่ๆนี่นกอะไรอ่ะ โอ้อันนี้นกอะไรนกกระยาง โอ้
ចូលទៅ
อ่ะเป็นเงินเท่าไหร่ไม่เอาครับ
ประมาณไหน
ถ้าคนเป็นเกากินมากก็ไม่ดีนะครับนกไก่เนี่ย เป็นว่า
អីគេ
18,500
เป็นราคาเท่าไหร่ชาตรี
18,500
เฮ้ย 18,500 เลยเหรอ 18,500
8,000
<laughs> 18,500 18,500ก็คือประมาณ 20,000 20,000 ก็160 บาท ประมาณ150 บาทครับ เขาแถมมะนาวให้ไปด้วย อ้าว ซื้อนกซื้อปลา นะครับอ่ะเรียบร้อยได้นกอีกแล้ว อันนี้มะขามดอง นี่ของดอง ออกุลอะไรนะจำเรียบสู นี่ของดองอันนี้จะคล้ายๆที่ประเทศไทยนะครับ อ่ะ มาดูตลาดผักตลาดกุ้งตลาดปลา ผักพื้นเมืองเป็นส่วนใหญ่ ก็ปลาก็จะมีวางขายอันนี้เตยอันใดใช่ไหม ปลาดุก ปลาดุกเตยอันใดปลาดุก แท้ๆเลยไม่ใช่ปลาดุกแท้ๆปลาดุกไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงอ่ะ เตยอันใด โอเคโอ เค อันนี้ปลาเค็ม ก็ โอ้วัดใหญ่อ่ะ อันนี้ผักพื้นเมืองนะครับอันนี้ประเทศไทยก็จะเหมือนกันก็คือ สะเดาผักดอกผักตบชวาผักโขมนะครับโอเค ขอบคุณครับขอบคุณ นี่ เขาเอานกนี่นกมาถือกันเป็นพวงๆเลยนกสดๆนี่ไงไอ้นก ที่เขาเอาไปย่างเราเมื่อกี้ ชตรีลองยกขึ้นมาตรงพวงนี่เมื่อกี้เนี่ยคือนั่นแหละคือนกที่เราอ๋อไอ้นั่นคือตัวเขียวอันนั้นคือนกกระยางไงตัวใหญ่ๆอ่ะ
ចា 40000គត់
แล้วอันนี้ที่เราซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
អានេះមួយម៉ាន
ลองยก
5ទៅ
หนูจ๋าลองช่วยยกขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็คือเนี่ยนกไอ้ตัวที่เราเมื่อกี้เนี่ย
គាត់ ចង់តែ ថតហ្នឹងគាត់ទិញផ្សេង
ใช่มันคือนกอะไรนะนกไก่นา เนี่ยนกไก่นา
ខ្ញុំទិញអស់បានប៉ុន្មាន ដែរ
ส่วนอันนี้
បាន3នេះ
เนี่ยเป็นนกน้ำ นะส่วนใหญ่เป็นนกน้ำ นะครับ โอเคครับ
ទូទូ នឹងដឹងថា ឲ្យគេធ្វើ មិនទៀតណា
ขอบคุณครับขอบคุณ เนี่ย
ឡបង
ขอบคุณขอบคุณครับ
ចាបង
เนี่ยคนซื้อหมดแล้วปรากฏว่าขายดี
អេគាត់ចេញទៅណាមកទិញសត្វសិន
หมดแล้ว โอเคครับขอบคุณ ไปเดินต่อ
5,000ហើយខ្ញុំយកទៅអស់បានថតក្រោមខ្ញុំយក
ก็ ตลาดก็อยู่ข้างวัดเลย
ตอนเดียวไม่จบแล้วครับต้องดูตอนที่2แล้วครับเดินตลาดสดโพสัตนะครับทั้งนกหอยปูปลาถ้าติดต่อชาตรีก็ เฟซบุ๊กนะครับโอมสำนางนะครับติดต่อ Facebook เขาชาตรีก็จะคล่องมากในการที่จะพาเที่ยวกัมพูชาครับ ชมในคลิปต่อไปนะครับเดินตลาดสดโพสัตตอนที่2สวัสดีครับ
ก็ไม่มีอะไร โอเค เราก็มาเที่ยวชมตลาดโพธิ์สัตว์นะครับ ตลาดปลา แล้วก็มาเห็นเขาขายโน่นขายนี่ขายนั่นกันนะครับ ก็เห็นวิถีชีวิตของคน Cambodia ที่เมืองใหญ่คือเมืองโพธิ์สัตว์ แต่ถ้าเทียบตลาดปลากันแล้วระหว่างโพธิ์สัตว์กับพัตบองเนี่ย ตลาดปลาที่พัตบองจะเยอะกว่า
อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ